พระขอบผาโกดเท้าธรณีทุกทีบเจ้าตะลังกาเกิดวิชัย
ชอบการ casting นักแสดง คืออันนี้ไม่ได้บูลลี่นะว่าหน้าน้องเขาบ้านๆนะ แต่แบบ
ทุกทีบดาวตามเอกนครศรีประชัดชี
คือ มันมีเสน่ห์แบบพื้นเมืองอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำ กับครูจี๊ปครับ EP นี้ได้รับข้อความจากน้องอั๋นตันหรืออ้นตันสักอย่างนึงนะครับ บอกว่าอยากให้ครูจี๊ปรีแอคการแสดงชุดคนิงแก้วสีดาของมมส.หน่อยฝากลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ เปิดมาก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่เป็นการแสดงต้นฉบับนะครับ จริงๆนี่คนิงแก้วสีดาเนี่ยครูจี๊ปมีโอกาสได้ดูการแสดงสดแล้วนะครับ แต่ดูผ่านๆไม่ได้ดูแบบเต็มองค์ แล้วก็เห็นว่าการแสดงชุดนี้เนี่ยมีการปรับรูปแบบการแสดงทั้งเครื่องแต่งกายนู่นนี่นั่นเนี่ยหลายเวอร์ชันนะครับแต่ครูจี๊ปจะดูเวอร์ชั่นแรกซึ่งเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับของผู้สร้างสรรค์ผลงานของ3คนนี้ก็คือคุณวสันต์คุณสุรเชษฐ์คุณวาสนาโดยส่วนตัวครูจี๊ปรู้จักกับน้องที่ชื่อว่าสุรเชษฐ์นะครับน้องคนขวาสุดที่เหมือนกับชื่อว่าน้องป้อมหรือสักอย่างเนี่ยนะครับ เป็นน้องที่อยู่มมส.แล้วมาทำงานอยู่ที่สยามนิรมิตมีโอกาสเคยคุยกันเคยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอยู่นะครับโอเคครับเราไปชมการแสดงชุดคนิงแก้วสีดากันเลยดีกว่าครับ มา
บัดนี้
เปิดโชว์มาเป็นคอมโพสนักแสดงหันหลัง มีเหมือน
จากประนม
วงดนตรีแล้วก็มี
ก่อนไห
นักร้องเหมือนร้องพญาเกริ่นนำอยู่ด้านหลัง
ว สาพันยู
จากภาพที่เห็น
ตอนประเสริ
ดูเป็นคอนเทมมากอะ
ฐ ขอให้บุญ
ดูเป็นการแสดงร่วมสมัยมากอะ
ห่มเก่า
ดูเป็น modern ดูเป็น modern อีสานมากอะ
สถียนมันหมื่นป
จากภาพเปิดนะ
ี
ก็จะเป็นแดนเซอร์ที่เป็นเหมือนหมู่มวลเป็นเหมือนตัว abstract เป็นเหมือนตัว
ถุยพยาไทย
เล่าเรื่อง
ยาได้เบียดเบียนบัง
มารำนักแสดงหญิงที่อยู่ด้านหน้าเหมือนถือเทียนฟ้อนไปด้วย
อนตายสังยามี
ส่วนด้านหลังก็รำแบบเข้าจังหวะโดยที่ไม่มีจังหวะเพลง เป็นท่าฟ้อนเหมือนท่าฟ้อนอีสาน แล้วก็มีตัวแสดงเอก2 คนน่าจะเป็นพระรามกับพระลักษณ์
มาตอง มันเวนไว้ จังให้
ที่ใส่มงกุฎอยู่ด้านหลัง
ยาบังเบียด ฝูงศัตรูโหดหาย ให้หนีเว้นภัย
น่าจะเป็นพญาเกริ่นนำเล่าประวัติความเป็นมา เข้าใจว่าคนิงแก้วสีดาเนี่ย
ทาง
น่าจะเป็นเหมือนวรรณกรรม ที่ได้รับอิทธิพลของรามายณะรามเกียรติ์
ขอให้ยานแก่กาพ
ในบริบทของความเป็นอีสานนะ
ญา ลำโลกลือ
เป็นชาดกเหมือนชาดกนอกนิบาตเป็นเหมือน เรื่องเล่าจากฮูปแต้มจากวรรณกรรม
อาภิญญาไข
ในมุมมองของชาวอีสานชาวลาว
มื พ
ที่อยู่ริมน้ำโขงอ่ะ
ญา
อันนี้เป็นภาพนิ่ง compose ทุกคนไหว้พนม เหมือนบูชาเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่แสดงถึงความศรัทธา
แจ เทือนนี้จักแถลงภาคพิน การก่อนปางปฐมตั้งหากเป็นนิทานปางหลังเพื่อข้านิ่งเห็นแจ้ง แต่ขาวพุนสีสัตนาคณหุดแปลงสาง
นี่มันดูเป็น contemp มากเลยอ่ะ ดูเป็นร่วมสมัยมากๆเลยอ่ะ
ตามเทียมชาดกพุทธิเจ้าเสวยลา
แม้ว่าการแสดงชุดนี้นะครับจะเป็นผลงานของเด็กที่อยู่ในสาขาวิชานาฏศิลป์พื้นเมืองพื้นบ้านนะ
โพธ
คือสารคามเนี่ยเขาแบ่งสาขาวิชาออกิมาชัดเจนเลย
สั
ก็คือเป็นนาฏศิลป์ไทยกับนาฏศิลป์พื้นเมืองหรือพื้นบ้านครูจี๊ปไม่แน่ใจนะครับ
ตว์
ถ้าพูดชื่อสาขาผิดกราบขออภัย
บัดนี้จักกล่าวถึงกษัตริย์เสือพงศรีสัตนาค
นั่น
น้อยกุมารเจ้า
บัดนี้จะกล่าวถึงประวัติความเป็นมา
หูปงามอันว่าละซื้อพระรามละโคดเท้าธนูแก้วโกดคือพระขอผาโคดเท้าธรณีทุกทีบอันว่าพระน้องเจ้าพลังกล้าเกินพิชัย
ชอบการ casting นักแสดง คืออันนี้ไม่ได้บูลลี่นะว่าหน้าน้องเขาบ้านๆนะ แต่แบบ
ทุกทีบดาวกามเอกนครศรีประชาชีหมเย็น
คือมันมีเสน่ห์แบบพื้นเมืองอะ คือถ้าเปิดมาแล้วหล่อแบบเทพบุตรครูจี๊ปว่า
ใจหงนครกู
มันไม่ match กับ feel
วง
หรืออารมณ์ mood and tone ของชุดนี้นะ
การลวงสีบสีเท่า
ต้อง หน้าตาน่ารักน่ารักแบบพื้นเมืองพื้นบ้านแบบนี้ครับอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ
กุมารสองเบาบาก็งามยิ่งยอง
ขอโทษนะ คือเราวิจารณ์แบบ
สอง
การ cast นักแสดงที่บุคลิกเขาให้อ่ะ
เท่าเกิมการ
ดูดิ บางทีไม่จำเป็นนะครับว่าโอ้จะต้องหุ่นดีหล่อล่ำกล้ามปูมาเลย
เทือนี้ก็จึงตกแต่งพร้อมดาหังเครื่องเขา
เนี่ยมาแบบ หุ่นสะอกสะองผอมๆอย่างนี้ก็ได้อ่ะครูจี๊ปว่าก็โอเค และนักแสดงที่เป็นหมู่มวลบรรยากาศก็ค่อยๆ move เข้าไปแบบ
จากผู้พระพิเศษเท่าย่อขึ้นเป็นพญา
improvise ไม่ต้องเหมือนกันต่างคนต่างรำ
ฝูงคนตกแต่งพร้อมทุกเครื่องบรรณาการ
อันนี้ชอบ เสื้อ ผ้า ไม่ต้องเหมือนกันแต่ mood and tone เดียวกัน
มีทั้งดวงมาลา
นักดนตรีก็แต่งกาย
หวนหอมหอยเฮา
mood and tone เดียวกันกับโชว์ อันนี้ชอบ การแสดงนี้ตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับ หลายปีแล้วนะครับ จนน้องเจ้าของผลงานเขาจบมาทำงานในกรุงเทพแล้ว
คืนของเสียงเสพดนตรีคืนของเสียงเสพดนตร
เฮ้ยคนร้อง น่ารักอ่ะ
ี คิงเสียงคืนเสถียรคุ้มฟ้าปีแขนไข่ซอพินแก้มมุยปีแขนไข่ซอพินแก้มมุยนำ
อ๋อออกมาเป็นฟ้อนแบบหมู่มวลเป็นขบวนออกมากลางกลดกลางล่มออกมา ถือเหมือนพาน เครื่องราชูปโภคแบบอีสานออกมาเป็นพานเป็นขันโตกขันอะไร
ดอกไม้ จันล่างโศกสม บ่
ออกมา
ละบวนแล้วมาลุทาดีแต่งเขาก็พากันเข้าหยอเจ้าเป็นพญา
เห็นไหมนักแสดงที่เป็นหมู่มวลเขาไม่ต้องแต่งตัวเหมือนกันเป๊ะๆห่มสบายสะพายแล่งพาดบ่าแต่ mood and tone เดียวกัน ดูเป็น contemp มากๆเลยอะ ส่วนนักแสดงที่เป็นพระรามพระลักษณ์ก็เริ่มฟ้อน การแต่งกายก็ เหมือนหลุดออกมาจากฮูปแต้มจากภาพจิตรกรรมของอีสานของลาวอ่ะ ประมาณนั้น จัดแสงดี เด่นอยู่ด้านหน้าด้านหลังแม้จะ move อยู่แต่การจัดแสงก็เป็นแสงจากด้านข้างเป็นไซส์ นะครับ การจัดแสงจากด้านข้างเนี่ยครูจี๊ปว่าได้อารมณ์ ความขลังมากเลยนะ เหมือนบูชา เหมือนให้ความเคารพ คิงสองคนนี้ ดูการจัดเลเวลเขาดิ ด้านหลังอยู่สูงด้านหน้าอยู่ต่ำ ย่อลงต่ำด้านหลังลำสูง prop เขาก็ง่ายๆ อย่างตัวพระรามก็มีเหมือนคันศรคันธนู พักหลังเนี่ยการแสดงชุดนี้ก็มีวิวัฒนาการของชุดนะครับใส่เป็นเครื่องทรงอลังการเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ดีในความคิดเห็นครูจี๊ปนะ ครูจี๊ปก็ยังชอบเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันต้นฉบับ มันดูเป็นพื้นเมือง พื้นเมือง เนี่ยดูดิ จะดราม่าว่าครูจี๊ปบูลลี่น้องก็ได้นะครับแต่ครูจี๊ปชอบ cast นักแสดงเวอร์ชันนี้ แล้วเขาลำดูดิลายใกล้เคียงกันเลยอ่ะ และเป็นลายแบบพื้นเมืองพื้นบ้านอ่ะ เพิ่มเสียงหน่อย ดูมันเป็นงาน neo art neo อีสานมากคือ จำลองภาพในอดีตให้เห็น จากจินตนาการของคนปัจจุบัน จากวัสดุอุปกรณ์จากบริบทแวดล้อมปัจจุบันและจำลองภาพให้เห็นภาพในอดีตนี่ชอบงานแบบนี้มาก แล้วบอกเลยนะว่า หลังๆเนี่ยงานของมมส.เนี่ย ปังนะจ๊ะ ส่งผลงานตีสีส่งผลงานศิลปะนิพนธ์ทีอุ้ยสู้ตายค่ะเป็นวันเป็นคืนแล้วเดี๋ยวนี้จัดแบบ นอกสถานที่ outdoor นักแสดงเป็น 10-20 บางปีดูกันแบบค่ำวันค่ำคืน <laughs> ก็เป็นลักษณะการฟ้อนรำอวดฝีมือ แล้วท่ารำเนี่ยครูจี๊ปก็คาดเดาว่าน่าจะอ้างอิงมาจากท่ารำพื้นเมืองแม่บทอีสานอะไรประมาณนี้ ชุดนี้นี่เป็นที่กล่าวขวัญมากนะคนิงแก้วสีดาเนี่ยบอกเลย popular มากในช่วงเวลาหนึ่งก็ขอบคุณน้องอ้นน้องอั๋นนะครับที่ส่งให้ครูจี๊ป react ครูจี๊ปก็อยาก react ชุดนี้อยู่เคยดูผ่านๆ ตอนนั้นรู้สึกจะไปดูที่มหาลัยอะไรเป็นการแสดงผลงานเขาเอามาแสดงอ่ะยังเจอน้องป้อมที่เป็นเจ้าของผลงานเลย ชอบ feel ชอบคนิงแก้วสีดาเนี่ย จากเท่าที่คุยกับเจ้าของผลงานเนี่ยตอนแรกครูจี๊ปก็งงก็คืออะไรคนิงแก้วสีดา มันก็น่าจะหมายถึงคนึงคำนึงถึงคิดถึง อะไรประมาณนี้คิดถึงนางสีดา ฝันถึงนางสีดา อะไรประมาณนี้นะครับ แล้ว เข้าสู่ part ต่อไป ร้องถึงอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอฟังก่อนนะ
ว่าแล้วจะกล่าวถึงอ่อนองค์อนงนาถ
อ๋อ ขนลุก
มิ่งแก้วราชธิดาพระรัศ
ขนลุกอีกแล้ว ขนลุกอ่ะกล่าวถึงนางสีดา
ี อ้ อยซอยสม
พญาถึงนางสีดาว่ะ
อินแปลงสันปั้นสู้แนว
น่ะเห็นไหม เป็นนางสีดาในกรอบแนวคิด
บอละบวนโจบครบเลิศแล้วให้เพลิดแพ
ในกระบวนทัศน์ ใน ความคิดของอีสานเขาจินตนาการออกมาว่าเป็นแบบนี้
วดังแก้วมณี สู่สิ่งสมนามนี
ทำผมเหมือน้แบบมหาดไทยใส่จอนหูใส่ยอด
แก้วสีดา ว่าแล้วคำลือหูบโฉมองค์
ใส่เกี้ยวยอดห่มสองชายโอ้ยดูใส่กำไลข้อแขนข้อศอกข้อต้นแขน
เลือนแส่ซองแผ่ไปทั่วทิศา
ข้อมือ
เมืองสู่เมืองลือเรื่องรัน
นุ่งผ้าพื้นเมืองฟ้อนรำออกมาแบบ
ถึงแคว้นศรีสัตนา
ท่าพื้นเมืองอีสานว่ะ
ข่าวนั้นทั้งลามลักสองราชาก็ไข่ยน ยินคำแล้วสองกษัตริย์ คะหนึ่งได้ใครคิด
ขนลุกทุกคน
หมายในจิตบุพกรรมแนนคำให้นำผล สลึงคานโลดแจมปรากฏในกมล โมหะนำสองล่าสู่พระกังวลจินตนา
ชอบ ฉันชอบแคสพระรามพระลักษณ์คู่นี้ ฉันว่ามันมีความแบบ
ขอบฟ้าละมาบอละบวนแล้วสิได้ฟ้อนอ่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 อนละอ่อนอ่อนโยยอนละใส่แค้น
เป็นพื้นเมืองพื้นบ้านแบบ ไม่ได้ปรุงแต่ง ให้มันวิจิตร เพ้อฝันจนจับต้องไม่ได้ มันเห็น
อยู่ยิงย้อนละอ่อนน้วยกวยแขนอวยีโตตามต้องสีอวยลงสีดาน้องแป้งมาเป็นท่า
วิถ มันเห็น ธรรมชาติของคนมันเห็น อัตลักษณ์ความเป็นอีสานที่แฝงอยู่มากับโชว์
งามนันนา
เห็นถึงความจริงใจ
นันนายามออกหาฟอนงามนันนาจังบุพาแฝงสอนสมสีสันสิ่งเหตุคิงสีลองของคือกองการการตอง
ข้างหลังนั่งฟ้อนว่ะ ตัวแอบสแตรกตัวประกอบนั่งฟ้อนเอาสิ
อวยกองลง ตีเจ้าผู้สีอ่อยสอยเจ้าผู้ลอยเรื่องเหลืองกิ้งแก้วเจ้านี้เอ
ไม่ตายนะจ๊ะไม่จมนะจ๊ะ
เอ เอเอ
แล้วก็เลี้ยงไฟไว้น้อยๆแล้วก็มาเด่นที่3ตัวละครด้านหน้า
ต้องแต้มตืมสำนางสวรรค์กล่าวพันนาถึงแก้วสีดาน้องสมความย่อย่องออกมาเป็นทา
เฮ้ เฮ้ ดูสิ ฟ้อนท่าเซตแล้ว ตัวพระลักษณ์ก็น่ารักนะดู แล้วเขาลำนิ่งดีนะ เกี้ยวพาราสีแล้วหนึ่ง <laughs> ลำป้อแล้วหนึ่ง เมคอัพแบบ ผัดแป้งหน้านวลผัดแป้งหน้านวล หน้านวลนวล ชอบการแบบเอาผ้ามา คลุมไหล่คลุมคอของพระรามพระลักษณ์มากเลยอะ หันหน้าหันหลังโฟกัสที่นางสีดา คอมโพสเมื่อกี้สวยมาก คือเข้าใจว่า เป็นการเอาวรรณกรรมในบริบทของอีสาน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ซับซ้อนอะเหมือนประมาณว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่านางสีดาสวย พระรามพระลักษณ์ก็ ฝันถึงคิดถึงจินตนาการถึงแค่เนี้ย แต่เอาขยายมาทำเป็นโชว์ให้เราดูได้อะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนประมาณว่าแดจังกึมอะใครเคยดูซีรีส์เกาหลีแดจังกึมในประวัติศาสตร์เกาหลีมีแค่บรรทัดเดียวนะครับ บันทึกเอาไว้บรรทัดเดียวแต่เอามาทำเป็นซีรีส์ตั้ง 40-50 ตอนขยาย เหมือนกันครับครูจี๊ปเข้าใจว่า เขาเอา บางบทบางตอนของ รามเกียรติ์แบบอีสานน่ะ คิดถึงนางสีดาคนิงแก้วสีดา แต่เอามาขยายเป็นโชว์แล้วก็ เอา ท่าลำฟ้อนแบบอีสานเข้าไป การแต่งกายอ้างอิงอาจจะมาจากรูปแต้มภาพจารึก ในจิตรกรรมแบบอีสานนะ ดนตรีอีสานผ้าพื้นเมืองอีสาน จัดคอมโพเนนต์จัดองค์ประกอบ ของการแสดง ทำน้อย ให้มันได้มาก ชอบความตรงที่เล่นเป็นดนตรีสดเนี่ย ตอนนี้นักแสดงก็ ที่เป็นนักแสดงเป็นตัวประกอบนะครับก็ นั่งเป็น compose นิ่งอยู่ด้านหลังเหมือนชมอะ งานของมมส.เนี่ยนะครับมีคนส่งมาให้ครูจี๊ปเยอะมากเลยยังไม่ได้ react ต้องกราบขออภัย ทั้งน้องๆนักศึกษาหรือว่า FC ของ ช่องของมมส.ด้วยนะ พอดีช่วงนี้มีคนส่งคลิปมาให้ react เยอะครับนี่คาอยู่ประมาณ12คลิป <laughs> เอ้ยชอบความ turn ลงมาฟ้อนระดับต่ำๆแล้วก็แบบ ย่อฟ้อนแบบ นั่งยองๆอ่ะหรือภาษานาฏศิลป์เรียกว่าตีนเตี้ยน่ะ อุ๊ยน่าคุณดูดิ ข้างหลังเขา choreograph ท่าได้สวยนะ แค่ คนฟ้อนตั้งวงกลางแล้วก็ลำโยกโยกเงี้ยมันส่งให้โชว์ดู grand ขึ้นมาเลยงงมาก อาจจะเป็นเพราะการจัด compose การจัด pattern การจัดแสงด้วย อีตานักร้องคนเมื่อกี้มาฟ้อนด้วยอ๋อ เอาสรุปฟ้อนได้อ๋อ โอ้โหร้องก็ได้ฟ้อนก็ได้ว่ะ หล่อด้วยอ่ะ <laughs> ตาคนสักลายที่ขานั่นเมื่อกี้ยังร้องพยาอยู่เลยนี่มาฟ้อนแล้วเอ้าตายแล้วฉันก็คิดว่าเป็นเด็กดนตรีเป็นเด็กคีตศิลป์เป็นเด็กขับร้องนะนั่น ตาย ฟ้อนได้ด้วยว่ะ โอ้ฟ้อนงามด้วยว่ะ ไม่ได้ฟ้อนแบบแอ๊บแอ๊บนะจ๊ะ แล้วสิ่งสำคัญนะครับครูจี๊ปมองว่า นักแสดงชายเวลามาฟ้อนน่ะแล้วคุณสามารถ keep look ความเป็นชายได้อ่ะ ต่อให้คุณอาจจะ เป็นลูกสาวเป็นเก้งกวางหรือเป็น ลูกสาวอะแต่ถ้าคุณ compose ไม่ใช่แต่ถ้าคุณ perform ตัวเอง keep look ให้ดูเป็น ชายแบบบ้านๆได้ ดูมีเสน่ห์มาก แต่ไม่ใช่ว่าการรำสาวๆไม่ดีนะไม่ได้ว่านะแต่บางทีมันการ keep look ให้ดูเป็นชายอ่ะมันดีอ่ะอ๋อจบในท่ากราบหมอบ โอ้จบแล้ว โอ้ ส่วนตัวครูจี๊ปชอบนะ มันดูเป็น contem มันดูเป็นร่วมสมัยมันดูเป็นทั้ง folk ทั้งพื้นเมืองแล้วมันก็ดูคลาสสิกอ่ะหาข้อติ <laughs> ยังหาไม่เจอ มีหลายๆคนส่ง direct message มานะครับบอกว่าครูจี๊ปมา อวยอย่างเดียวเลยชมอย่างเดียวเลยติบ้างสิเอ้ยก็มีนะบางอันเราติติงเราก็ว่ากันไปคอมเมนต์ไปแบบซื่อๆแบบตรงๆนะครับแต่อันไหนถ้ามันยังไม่เห็นว่ามีข้อติครูจี๊ปก็ไม่รู้จะไปติตรงไหน ก็ต้องขอชื่นชมนะครับผู้สร้างสรรค์ผลงานถึงแม้ว่าจะสร้างสรรค์มาเมื่อหลายปีมาแล้วแต่ดูเนี่ยมันยังเป็นอมตะมันยังเป็นปัจจุบันได้อยู่ดูแล้วก็ไม่เบื่อเอาเป็นว่ามันเกือบ10กว่านาทีแต่ครูจี๊ปดูได้เรื่อยๆดูได้ไม่เบื่อนะครับขอชื่นชมผู้สร้างงานขอชื่นชมอาจารย์ที่ปรึกษานะครับที่ กรอบแนวคิดให้เด็กๆเนี่ยเขาทำผลงานออกมาได้ประสบความสำเร็จนะครับสามารถต่อยอดจัดแสดงได้อีกหลายครั้งเป็นชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยมหาสารคามรวมไปถึง ยังสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของสาขาของมหาวิทยาลัยครับวันนี้ขอขอบคุณครับช่องบ่าวริมโขงขอขอบคุณน้องที่แนะนำมานะครับรวมถึงขอขอบคุณมหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยสำหรับคลิปต่อไปครูจี๊ปจะ react อะไรฝากติดตามด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะทำคลิปช้านิดนึงเนื่องจากมีหลากหลายคอนเทนต์ที่ต้องทำนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ